ครับผมอากาศสวัสดีนะครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดทุกผู้ทุกคนครับผมสวัสดีประจำช่วงเช้านะครับ เสาร์ที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผมวันนี้มาเปิดแบ่งว่าแม่ลูกครับมีอยู่สามคู่นะครับผมเป็นแม่ลูกเมียทั้งสามนะครับอ่ากชุดหมู่บ้านแหละครับผมมาเปิดให้พ่อพี่น้องได้รับชมใหม่อีกรอบนะครับไปหาแม่ก่อนเลยไป วันนี้มาปล่อยกินหญ้าอยู่สวนนะครับผม ไปหาแม่ก่อนหาแม่ก่อน อ่า เริ่มเลยโคมแรกครับแม่ลูกเมียง้อลูกแรกครับผมนี่ง้อไทยผืนเมืองเฮาครับส่วนสูงแม่อยู่ร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับผมบ่ได้น้อยหลายนะครับบ่ได้น้อยหลาย นี่เมืองครับ เขา อมดำพร้อมแม่ติดโบสพร้อมนะครับแม่โคมนี่ อ่าติดโบสพร้อมนะครับเครื่องดำครับผม นี่เบิ่งครับเบิ่งชัดๆอีกรอบหนึ่ง อ่า โคมนี่หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทนะครับหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทพร้อมส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแรกครับเก็บเงินหนาคอครับผม นี่เรียบหยาดีแห้งครับบ่ต้องห่วงครับงัวไทยพื้นเมืองนะครับผม ต่อไปเป็นแม่ลูกเมียกันครับอันนี้งัวลูกสามนะครับส่วนสูงแม่นี่ร้อยสามสิบนะครับผม งัวโค้งใหญ่นะครับงัวโค้งใหญ่อ่าโบดครบเครื่องทั้งแม่ทั้งลูกครับ นี่ครับผมลูกสาวเพิ่นนะครับ ครับนี่ครับ ตัวนี้สีโค้งใหญ่กว่าหมูนะครับโค้งใหญ่กว่าหมูเป็นงัวไทยกลางนะครับผม กินหญ้ากินยุ่งดีครับ มันนี่เป็นสรีระธรรมชาตินะครับผมย่ำยางกินหญ้ากินหยังครับบ่ได้จับผูกจับโยงไว้ถาครับ เปลี่ยน บรรยากาศบ้าง คมนี่หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทนะครับหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทครับผม อ่าถูกราคาที่ตั้งไว้ส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ อ่าคมสุดท้ายครับเป็นแม่ลูกเมียครับ งัวลูกสองนะครับแม่นี่งัวลูกสอง สดๆเลยครับบวชทั้งแม่ทั้งลูกครับผมทรงลูกงามพร้อมนะครับ นี่ ส่วนสูงอยู่ร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับผม ส่วนสูงอยู่ร้อยยี่สิบเจ็ด กำลังเรียบหญ้าอยู่นี่ลูกสาวเพิ่นครับผมเนื้อหนังแข็งตันเลยครับมีตำหนิอยู่ใบหูนะครับนั่นหูสอยนะครับ บ่ได้ขาดออกนะครับผม ยัง แค่บาดเง่านะครับ เป็นห้อยฉีก นะครับสาวเพิ่น ตัวดีเลยครับผมเบิ้ง อายุประมาณ สี่หาเดือนประมาณหาเดือนนะครับผมประมาณหาเดือน นี่ครับผมเบิ้ง กำลังดื้อ แม่เพิ่นนะครับ คมนี่หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทนะครับขายเป็นว่ามีตำหนิใบหูนะครับหมื่นสามพันห้าร้อยบาทครับผม อ่าราคานี่งดต่อนะครับคมนี่งดต่อครับ ก็ขายเอาราคาทุนเลยนะครับผมร่วมส่งออกไปแล้วนะครับผม มักแบบใดสนใจแบบใดนะครับสนใจโคมใดเบิ้งละเอียดในคลิปดีๆครับผม ตัวดีแห้งครับสาวเพิ่น ไปลูก แม่มันไปแล้ว หุ่นไว้ยังน้อยนะครับบ่ได้จับผูกไว้ถานะครับมื่อนี้ ปล่อยกินหญ้านะครับไปลูกหาแม่ นี่นะครับ เห็นแล้วแม่เดียว หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทครับโคมนี่นะครับ หรือท่านใดอยากยกนะครับผมอยากยก นี่ อยากยกชุดแดงนี่นะครับ อยากยกชุดแดงง้อซีโตตัวแม่ทั้งเบิดครับ ผมแบ่งในราคาสองหมื่นหกพันบาทนะครับ สองหมื่นหกพันบาทครับถือคมละหมื่นสามถ่วนๆครับผมขันยกไปนะครับง้อไทยกลางสองโคมครับคุ้มสุดคุ้มครับผม สองหมื่นหกพันบาทเท่านั้นนะครับยังส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรแหละคือเก่าครับไก่ไก่ยังไงโทรมาบอกกันนะครับศูนย์แปดสี่ สามสองหนึ่งหนึ่งห้าเก้าเก้านะครับผม อ่า สิไก่สิไก่บันไดผมก็ส่งให้ได้เมื่อครับตัวไทยครับผม ง่วถึงมือทันแล้วเขาคอกแล้วค่อยได้จกเงินใจนะครับบ่ต้องมาจำก้อนแม้แต่บาทเดียวให้มันหนุ่งยากครับผม มีสามโคมให้เลือกครับหรือสิยกมัดเลยก็ได้ครับผมสิยกมัดเลยก็ได้จังโทรบอกกันนะครับหลังไม้นะครับผม อ่า นี่นะครับ หรือพยาได้ชุดสามตัวครับจัดให้ก็ได้ มีงัวผูน้อยอายุคอกอยู่ตัวหนึ่งนะครับผมอายุประมาณเก้าเดือนนะครับขาน้ำเลี้ยงจังน้อยครับผมนี่ งัวแดงนะครับเป็นตัวผูนะครับผม ถ้าอยากได้ชุดสามตัวนี้นะครับมันราคาว่าแพงครับเอาไปในค่าหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับผม ชุดสามตัวนี้นะครับหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับ นี่ ใครอยากได้ชุดใดสนใจชุดใดนะครับเบื้องละเอียดในคลิปดีๆครับผมให้ไปชัดเจนทุกแนวครับ ว่าชัดเจนมองใดคอยโทรมามาถามกันเพิ่มเติมนะครับผม เบิ่งครับว่า ว่าประมาณสิบสิบเอ็ดเดือนสูงกว่าแม่นั่นแหละครับ สูงแล้วร้อยยี่สิบเจ็ดซ้ำกันหมดแล้วครับนี่คือยี่สิบห้าขึ้นนะครับ อ่าไปอยากได้ชุดสามตัวนี้ครับหมื่นเก่านะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาเปิดให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังไว้เพียงเท่านี้ครับคลิปเงาจักหน่อยนะครับแล้วก็เบิ้งวุ่นวายกับมวนไปอีกแบบครับผม อ่าปล่อยง้อกินหญ้านะครับบ่ได้ผูกไว้มื้อนี้ สำหรับมื้อนี้มาฝากไว้เท่านี้ครับผมมาทำการโทรมานะครับศูนย์แปดสี่สามสองหนึ่งหนึ่งห้าเก้าเก้าสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ซ้ำนี้กับสวัสดีครับ